ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผมนะ Koonjung Tv ก็วันนี้จะมาทำ decklist ไลเท วี สอง นะครับผมอ่าคลิปที่แล้วก็เป็นแบบรอ late game นะ ก็คือรอเกมยาวนั่นเองก็คือแบบยังบุกเร็วไม่ค่อยได้อ่ะคลิปนี้ก็จะมาทำคลิปแบบไลเทบุกเร็วกันนะฮะก็เหมือนเดิมครับใส่กับ buddy buddy เป็นโกวุฒนะฮะง่ายๆใช้ส่วนครับ ตัวค้างคาวสีเหลืองนะครับผม skill คือเมื่อเข้าสู่สนาม เราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ เพื่อชาร์จหนึ่ง gauge จากนั้นถ้าบนสนามเรามีกองทัพหรือ Ranger Enemy อยู่ใบอื่นอยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมใช้สองใบนะฮะใช้ศูนย์ต่อไปเซนหนึ่งนะผมขาดไม่ได้ buddy ของเราใช้สี่ใบนะครับผมโกบุสอ่า skill คือเห็นไหมเอ่ยเซนหนึ่งตีสามพัน defense หนึ่งพันมีหนึ่ง critical นะครับผม เมื่อ monster ใบอื่น ที่ติดกองทัพเข้าสู่สนามชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับผม แล้วก็เมื่อตีใน turn นี้ การนี้รับ critical บวกหนึ่งนะครับผม เอ้ย การ์ดการ์ดใบอื่น การ์ดบนสนามเราหนึ่งใบ ชี้ตัวเองก็ได้ ชี้ใครก็ได้ ชี้การ์ดเนาะสี่ใบนะครับผม ต่อไป ปักษายักษ์ Thunderbird นะครับผม เมื่อการนี้ส่วนเมื่อการนี้เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการ์ดชาร์จสอง gauge แล้วก็เมื่อตี ถ้าบนสนามเรามีปีเตอร์ชาฮาหรือกองทัพอยู่รวมกันสามใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ นับรวมตัวเองด้วยนะครับผมตีสองคี power สองพัน defense หนึ่งพันนะครับผมตัวนี้ติดติดไว้ไว้เร่งจั่วเนาะโอเค เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะสองใบ ต่อไป จอมแผนการสเฟียนะครับผมใช้หนึ่ง power สี่พัน defense หนึ่งพัน มีหนึ่ง critical นะครับผม skill คือเมื่อการที่ส่วนหนามชาร์จหนึ่ง gauge life เพิ่มหนึ่งจากนั้นหากบนสามเรามีการ์ดที่ชื่อ World ไม่ซ้ำกันสอง World หรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะฮะ เราจะมาทำ combo ทีเดียวท้ายคลิปเนาะต่อไป Ninja Connect โทโมโนชินนะครับผม skill เอ่อใช้หนึ่ง power สี่พัน defense หนึ่งพัน มีหนึ่ง critical นะครับผม skill คือเมื่อการ์ดเมื่อ monster ใบอื่นเข้าสู่สนาม ดูการ์ดเป็นสุดสามใบนำกองทัพไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือโชว์ด้วยนะ ที่เหลือเรียงไว้ใต้กองการ์ดนะครับผมเรียงยังไงก็ได้แล้วแต่เลย ต่อไปมาถึงเซตสองกันบ้างเนาะเซตสองจะใส่เป็นการตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าบัส power เจ็ดพัน defense สี่พัน มีสอง critical call cost นำกองทัพหนึ่งใบ จากสนามเราลง drop นำ item ก็ได้นะครับผมระหว่าง turn เราการนี้จะไม่ถูกทำลาย และ skill คือ Counter Active และการ์ดบนสนามของเราหนึ่งใบ เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ stand การ์ดที่เลือกนั้น จากนั้นหากเรามีสี่หน่วยหรือต่ำกว่า stand ตัวเอง stand การ์ดนี้นะครับผมมี double attack นะฮะ skill คือจ่ายหนึ่ง gauge เลือกตัวเองได้นะฮะใช้สี่ใบนะ ต่อไป แจ็ค Overturn นะครับผม ใช้สอง power หกพัน defense หกพัน มีสอง critical นะครับผม call cost นำการ์ดจากช่องเราหนึ่งใบเข้า soul และจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการนี้สร้างความเสียหายแสบพลังชีวิตคู่แข่งนะครับผม ทำลายมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะแล้วก็ overturn ในระหว่าง turn คู่แข่ง เมื่อคู่แข่งจะใช้การ์ดใบโดย เออเมื่อคู่แข่งจะใช้การ์ด โดยที่การ์ดนั้นจะไม่ได้อยู่ในความสามารถของการ์ดบนสนาม ประมาณนี้เนาะ เมื่อแข่งใช้งานการ์ดโดยที่การ์ดนั้นไม่ได้มาจากความสามารถของการ์ดบนสนามอ่า ถอด soul หนึ่งใบจากการนี้ยกเลิกการ์ดที่คู่แข่งสั่งใช้การนั้นใช้งานนั้นนะ ก็คือฝ่ายตรงข้ามจะ set Requiem แล้วก็กด overturn นำ soul หนึ่งใบลง drop เพื่อหยุดหยุด Requiem ทิ้งนะเท่ากับฝ่ายตรงข้ามจะเจ็บสามหน่วยฟรีนะครับผม แล้วก็หยุดเออมหาเวท ที่มันคว่ำ flag ได้นะฮะ ต่อไปใช้สองนะครับผม ผู้นำแห่งกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบานบัต ใช้สองตี power หมื่นสาม defense หกพันมีสอง critical call cost จ่ายสอง gauge ระหว่าง turn เราการนี้จะไม่ถูกทำลายนะครับผม แล้วก็เมื่อเริ่มต้นช่วง attack phase การนี้จะได้รับ double attack จนจบ turn ถ้าในช่อง drop เรามี world ไม่ซ้ำกันสาม world หรือมากกว่าจะได้รับ triple attack แทนนะครับผม overturn ทิ้งมือหนึ่งใบระหว่าง turn ของเราจนจบ turn นี้การนี้รับ critical บวกหนึ่งเท่ากับ จำนวน world ที่ไม่ซ้ำกันในช่อง drop นะครับผม ถ้ามีสอง สาม world ก็บวกไปสาม สี่ cri นะครับผมมีห้า world ก็บวกไปห้า cri นะฮะ ต่อไปเซตสามนะครับผม มังกรราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตบันบัตดาโกรอยัลเซตสามตี infinity defense เจ็ดพันมีสอง critical call cost นำบัตลง drop zone นะครับผมนำบัตลง drop zone นำ monster เนาะ ระหว่าง turn เราการนี้จะไม่ถูกทำลาย และการนี้จะไม่ถูก rest ได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และความสามารถนี้จะไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับผม overturn จ่ายสาม gauge ทิ้งมือหนึ่งใบเมื่อต้นช่วง Attack Phase ของเราจนจบ turn นี้การนี้รับ Hex Triple Attack นะครับผมแล้วก็มี Double Attack อธิบายก่อนนะ Double Attack กับ Hex Double Attack นะผมถ้าได้ Hex Double Attack มาจะตีได้แค่หกรอบไม่ถึงแปดนะฮะ Double Attack คือแบบ โดน Hex Double แทนเข้าไปนะครับผม ต่อไป ราชันน้ำแข็ง Overturn มิสเลียไซส์สาม power แปดพัน defense หกพัน มีสอง critical call cost นำเวทมนต์จากช่องเราไม่เกินหนึ่งใบเข้า soul และจ่ายสอง gauge เออโฟกัส overturn จ่ายสอง gauge ระหว่าง main phase ยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนาม และนำการ์ดใบอื่นทุกใบของผู้เล่น ทุกคนจากบนมือช่อง gauge ช่อง drop และบนสนามกลับเข้าสู่กองการ์ดเจ้าของ และสับกองการ์ดจากนั้น ผู้เล่นทุกคนจั่วหกใบและชาร์จสอง gauge มี double attack soulguard life link สองนะครับผม แล้วแบบฝ่ายตรงข้ามเจอแบบเวสเซตเยอะๆอะไรเงี้ยโอ้เขาบอดมาแล้วเรากด overturn อัดหน้าเขาเลยนะฮะ ต่อไป ไซห้าเป็น เรือรบ Overturn ซาสึกิจี ไซห้า power หมื่นสอง defense ห้าพันมีสาม critical นะครับผม มี skill penetrate soulguard และ station station ของซาสึกิจีก็คือนำการ์ดเป็นสุดสี่ใบเข้า soul และจ่ายสาม gauge เมื่อเราทำการ station นำ monster จากช่อง drop นำ monster จากช่อง drop เราไม่เกินสองใบเข้า soul ของการนี้ Overturn ทิ้งมือหนึ่งใบในช่วง Attack Phase จนจบ turn นี้ ยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบบนสนามเรา และในระหว่าง Battle Phase นี้เราสามารถ call monster กองทัพ หรือ Crew Trooper จาก soul ของการนี้โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผม ใช้ใน Attack Phase ของเราหรือคู่แข่งก็ได้นะครับผม ต่อไปเรื่องนี้ผมใส่ item ด้วยเนาะ เป็น item หมัดนะผมตี triple attack ก็คือหมัดราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตดาโกแลมโบ้นะผมตีสองคี power สี่พัน epic cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อ monster สามเราโจมตีโดยไม่ใช้ link attack การนี้ power บวกสองพันจนจบ turn แล้วก็เมื่อการนี้โจมตี ถ้าการนี้มี power หนึ่งหมื่นหรือมากกว่า การนี้ได้รับ triple attack จนจบ turn นะครับผม เราจะมาสอน combo กันเนาะ combo กับหมัดนี้นะฮะ ตัวเวทใส่ใบเดียวนะครับผม Knight Thunder เราเราใช้ความสามารถหนึ่งอย่างนะครับผม แล้วก็เราสามารถไล่ Knight Thunder ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ความสามารถแรกชาร์จสอง gauge ความสามารถที่สองหากเรามีพลังชีวิตสี่หน่วยต่ำกว่าและจั่วการ์ดสองใบนะครับผม ต่อไป การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดงนะครับผมใส่สองใบ นะฮะ ไล่ไล่เสร็จปุ๊บจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge life เพิ่มหนึ่งแล้วก็ถ้าในช่อง drop เรามีชื่อ world ไม่ซ้ำกันสาม world หรือมากกว่านำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เราขึ้นมือ และถ้าในช่อง drop มีหก world ไม่ซ้ำกันหก world หรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ใส่สองใบนะเพราะว่าถ้าใส่สี่มันจะขึ้นเยอะเกินไป ผมผมลองใส่สี่แล้วมันขึ้นเยอะเกินไปนะฮะ ต่อไป กุญแจดอกที่หนึ่งในการเชื่อมโลกดาโกโน ร่ายการ์ดนี้ได้ใน turn ของคู่แข่ง และในช่อง drop เรามีการ์ดที่ชื่อ world แตกต่างกันห้า world หรือมากกว่าเท่านั้น cast cost ถ้าบนสนามเรามีการ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่านำการ์ดนั้นทุกใบลงช่อง drop counter ทิ้งการ์ดจากมือเราทั้งหมด และจั่วการ์ดหกใบ จากนั้นพลังชีวิตเราจะไม่ได้รับความเสียหายจนจบ turn เมื่อจบ turn ถัดไปของเรา เราแพ้เกมนี้ แล้วก็ใช้ดาโกโนได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งเกมนะครับ ใส่สองใบ ต่อไป ลาไว้ cast cost ทิ้งมือหนึ่งใบหรือมากกว่า เคาน์เตอร์การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง power ลบสามพัน defense ลบสามพันแล้วก็ critical ลบหนึ่ง เท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไปด้วย cast cost จนจบ turn เป็นเทคลอย สมมติเราไล่ ลาไว้ตอน เริ่มต้น attack phase ของคู่แข่งอ่าแล้วคู่แข่ง call monster มาใหม่ monster นั้นก็จะถูกลบด้วยนะผมลบสามพันลบ power สามพัน defense สามพันนะ ต่อไปเป็นเวทป้องกันใส่สามใบนะครับผม Jupiter Barrier และการนี้ได้เมื่อพลังชีวิตของเราถูกโจมตีเท่านั้น เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและเราสามารถถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบเพื่อใช้หนึ่ง gauge life เพิ่มหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับใส่สามใบ ต่อไปบัตเอ็กลิงใส่อีกสามใบนะครับผม และการนี้ได้เมื่อใน turn นี้เราสั่งการ์ดเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่าเคาน์เตอร์ ดู top สามใบนำหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge แล้วแล้วเราได้ชีวิตหนึ่งหน่วย ไล่ใบลิงได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับใส่สามใบนะฮะ ต่อไป คำสาบานของเรานักรบ นำการ์ดแบบศึกจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge เท่ากับจำนวนชื่อ world ที่ไม่ซ้ำกันบนสนามเรา และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มเท่ากับจำนวนการ์ดที่เข้าสู่ช่อง gauge นะครับผม เราไล่คำสาบานของนักรบได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ใส่สองใบเพราะโดนลิติกอ่า ผมผมจะใส่สามใบแล้วแหละถ้ามันไม่โดนเนาะ ต่อไป Black Sand Castle นะครับผมเป็นเวทเซตใส่สามใบนะฮะ กองทัพ ทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง skill คือ Counter Active ระหว่าง turn ของคู่แข่ง หากบนสนามเรามีการ์ดที่ชื่อ World ไม่ซ้ำกันสอง World หรือมากกว่า เราสามารถนำการ์ดนี้ลงช่อง drop เพื่อให้ครั้งต่อไปใน turn นี้ที่พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายความเสียหายลดลงสามหน่วยนะครับผม ไล่ตอนตอนไหนก็ได้ในระหว่าง turn คู่แข่งก็พอนะครับผม ต่อไป Thunder X Attack นะครับผม ใส่สามใบนะผม cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เลือกจากความสามารถหนึ่งอย่าง แล้วก็ไล่ Thunder X Attack ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ความสามารถแรกจ่ายหนึ่ง gauge เออเพื่อ search item กองทัพไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับผม และสับกองการ์ดความสามารถที่สองนำไม้ตายหรือ monster Dragon World ไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เราก็ขึ้นมือนะครับผม เอาไว้ search บัตรลาโกรยานั่นเองนะ เอาไปขุดนั่นเอง ต่อไปไม้ตายสองใบนะครับผมเอาใบแรกก่อนคือใบนี้ ดาบสายฟ้าสถานสวรรค์ Ranger X Tempest Slash นะครับผม และการได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยต่ำกว่า และเราสวมใส่ item กองทัพอยู่เท่านั้น cast cost จ่ายสาม gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับจำนวนการ์ดที่ เท่ากับจำนวน world ที่ไม่ซ้ำกันในช่อง drop เรา ซึ่ง deck นี้ก็มีในช่อง drop การ์ดที่ไม่ซ้ำกันก็เยอะเยอะเยอะพอสมควรนะครับผม ก็เลยใส่แทน ที่ที่แล้วจะใส่เป็นไอ้นี่ จ่ายสามยิงห้านะครับผมแล้วตีสาม wave แต่ผม ดูแล้วใบนี้น่าจะเหมาะกว่า เพราะว่าอาจจะแบบมีซาสกิใบเดียวอะไรเงี้ย โอเค ใบที่สองใบนี้ใส่หอกยี่สิบขีนะผม หอกสายฟ้าสถานสวรรค์ X Tempest Ultimate Buster นะครับผม และการได้เมื่อเราสั่งโจมตีสี่ครั้งหรือมากกว่า และ บนสนามเรามีการ์ดที่มีชื่อคำว่าบัสอยู่ และเราสวมใส่ item อยู่ cast cost จ่ายสิบสอง gauge gauge เราจะลดลงตามจำนวน ลดลงตามจำนวนที่เราตีไปต่อครั้งนะครับผม สร้างความเสียหายแก่คู่แข่ง ยี่สิบ หน่วย แล้วก็ความเสียหายค่าเสียหายนี้ไม่สามารถถูกลดทอนได้นะครับผม แล้วก็อ่ะแนะนำ sideboard ก่อนแล้วกันนะฮะ sideboard สามใบแรกใส่เป็น sideboard นี้ อุปกรณ์สำหรับเปิดใช้ม่านพลังเวทนะผมเป็นเวทเซตแล้วก็ความเสียหายที่ไม่ได้มาจากการโจมตีลดลงหนึ่งหน่วย ความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามเราไม่สามารถยกเลิกได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับผม เอาไว้การอาร์ทอร่าโดยเฉพาะอ่า set set ไว้อาร์ทอร่ากด overturn มาแล้วก็ยิงเรายิงเราไม่เข้านั่นเอง อันนี้เป็น sideboard นะอันนี้ขอแยกไว้ก่อน สามใบ ต่อไปสองใบ Thunder X Goodbye รายการได้ในระหว่าง turn คู่แข่งเท่านั้น จ่ายหนึ่ง gauge นำ monster บนสนามเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือ เคาน์เตอร์นำ monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของนะครับ เอาไว้เจอแบบพวกแบบเกกอตอะไรเงี้ยเออ ซึ่งมัน combo กับใบนี้ เอ้ยไม่สิเอาไว้เจอเกกอตแล้วก็แบบจะตีบาสเราตายก็ก็ไล่ไล่ใบนี้ส่วนไปนะ ต่อไป เป็นสองใบนี้ มังกรพเนจรเซมิมารุ ไซส์หนึ่งตีสี่พัน ตีเป็นสองพันเป็นหนึ่ง critical ประกันนี้เข้าสู่สนามใช้หนึ่ง gauge หากบนสนามมีชื่อ world ไม่ซ้ำกันสอง world หรือมากกว่า นำ monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของนะครับผม เอาไว้ก่อนเนาะเพราะเราจะ combo กับใบนี้ คลื่นมังกรจอมมารฟ้าคำรน cast cost จ่ายสอง gauge ทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งและจั่วการ์ดเท่ากับจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย ไล่ใบนี้ไปสมมติเจอเกกอสเจอเคออสอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ไล่ใบนี้ จ่ายสอง gauge ยิง monster ออบอร์ดนะครับผม ซึ่งเกกอสจะยิงไม่ได้นะ สามใบก็จะหายไปเลยเราจะได้จั่วการ์ดสามใบเสร็จปุ๊บเราก็ call ใบนี้มาต่อก็ยกเกกอสขึ้นมือนะครับผม combo มันสุดโกงนะฮะ อ่ะเรามาอธิบาย combo กันบ้าง combo ของ deck นี้ง่ายๆเลยหลักๆ เรามีโกโบในสนามนะฮะอันนี้คือ combo ตีสิบเจ็ดคิอ่ะ แบบง่ายๆเนาะ เรามีบัตตัวนี้ในสนาม ซึ่งสองนี้มัน call ง่ายอยู่แล้วนะฮะเป็น combo ที่ ติดง่ายพอสมควร item ก็ใส่สองใบ นะเพราะว่าปกติยิงเป็นซาสกิจะน่าจะเหมาะสมกว่าเพราะว่ามันมีตีเวนห้าพันด้วยเนาะ อ่าเราอาจจะมีเกรดหนึ่งอันนี้คือเกรดที่ใช้นะใช้แค่เกรดเดียวพอ wave แรกเอาโกโบตี้ หนึ่งคิที่คี item item จะตีสามคินะครับ item ก็ตีหกพันสามคิไปรอบรอบที่สอง wave ที่สองเนาะ บัตตี้สองคิสองคินะครับผม skill บัตใจหนึ่ง gauge ลุก item ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ monster เราตีไปสาม wave แล้วเท่ากับ item มันจะตีหนึ่งหมื่น ตีหนึ่งหมื่นพอดีตี แล้ว จนจบ turn นี้การนี้จะรับ triple attack นะครับผมมันตี สามคีหนึ่งหมื่นสามคีหนึ่งหมื่นสามคีหนึ่งหมื่นอีกสามรอบนะครับผม ซึ่ง มันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับผม ใช่ไหมสิบสี่สิบสี่บวกอีกสามเป็นสิบเจ็ดนะ เจ็ดหน่วยพอดีนะครับผม combo แรกเนาะ combo ที่สองติดยากนิดนึงนะ เดี๋ยว combo ที่สองก็อาจจะมีตัวนี้ด้วย แท้สูตรไว้ยืนข้างเนาะ แล้วก็มี ซูซูกิอ่ะเดี๋ยวเอาโซมาให้ดู แล้วก็เป็นบัสโอเวอร์โทนะครับผม ฮาซึกิขออ่ะดวงดีจัดๆเลยเนาะ เอาสักหกใบไปเลยอ่า ประมาณหกใบ เอาไว้ดีนี่แล้วกัน ประมาณนี้หกใบนี้อ่ะ ดวงดีพอดีพอดีดวงดีจัดนะทำบุญบ่อย เข้าโซอยู่ในโซ่หกใบนะ attack phase ให้บัตได้ฮิตทูเวอร์แท็กนะผมตี สองขี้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 ที่หกรอบ หนึ่งขี้ก็เป็นเมื่อกี้ สิบสองสิบสามหน่วย สิบสามหน่วยเสร็จปุ๊บ ตีเป็นสิบหกหน่วยนะตีสามขี้ แล้วก็กด overturn นะผม เอาอะไรก่อนเอาอะไรลงก่อนก็ได้ก็บัตหายไปเลยหมดประโยชน์แล้วตอนนี้ คอบัตร่างนี้มาก็ตีเป็นสิบหกเป็นสิบเจ็ดสิบแปดตาย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกซึ่งถ้าเป็นเซตสองหมดเลยก็จะเก่งเก่งอันนี้อ่ะ ซึ่งตอนนี้มันจะตีไปหก สิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ wave ก็จะไล่มาตายยี่สิบคีฟรีไล่ไปเลยยี่สิบคีฟรีนะฮะเพราะมี item อยู่แล้วนั่น อ่ะก็ combo ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าอีกแล้วก็ combo ลำเนาะ ไว้ combo กันเนาะ combo ลำ ง่ายๆก็ โลอย่างไรวะหาก่อนนะ combo ลำก็เป็นอย่างนี้ เป็นตัวนี้ข้อ combo ลำแล้วก็คอสเฟียจะได้เปิดทับสามแล้วก็ได้ชาร์จ life เพิ่มหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยนะครับผม หรือไม่ก็ call เป็น เอ่อกวุฒไว้ก่อน จะได้เปิด top สามนำกองทัพหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ call เป็นสเฟียนะฮะ พอสเฟียเสร็จปุ๊บจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็สเฟียจะได้ชาร์จอีกหนึ่ง gauge ได้จั่วอีกหนึ่งใบแล้วก็ life เพิ่มอีกหนึ่งหน่วยนะครับผม นี่ combo เอ่อ combo เรียกว่าอะไรอะ combo ฟาร์มมือนะ ก็อีก combo หนึ่งเป็น combo ฟาร์มมืออยู่ประมาณแบบง่ายๆนะได้มือเพิ่มสองใบฟรีๆนะครับ ไซส์หนึ่งเอ่อ ตัวนี้ combo มือนะครับผม ง่ายๆ ก็ยืนคู่กับบัส อันนี้จะมี item หรือไม่มี item เอ้ยบังคับมี item หรือไม่ก็ มีเวทเซตเป็น Black Sand Castle อยู่ก็ได้นะ เบสเซตเบสแคทเทิลอย่างนี้อ่ะ ก็เซตไว้นะครับผม อันนี้ก็ตี wave ที่หนึ่ง ตีได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ wave ที่สอง wave ที่สาม skill จ่ายหนึ่ง gauge ลุก wave ที่สี่ตีทั้งหมดสี่ wave ได้จั่วการ์ดสองใบนะครับผมง่ายๆได้มือเพิ่มสองใบฟรีๆจ่ายหนึ่ง gauge ได้จั่วการ์ดสองใบนั่นเอง ง่ายๆนะครับผม ก็ ก่อนจบคลิปก็ เราไปมาดูการ์ดที่โดน restrict กันนะ นี่ไม่โดนภาษาไม่โดนนะ การ์ดที่โดน restrict นะผมที่อยู่ใน deck นี้เนาะมีโดน restrict แล้ว อยู่เออสามใบด้วยกันนะครับผม ใบหนึ่ง คือแบบใครจะจัดตาม list แชมป์อะไรอย่างงี้ list แชมป์ของ เออต่างประเทศนะผมเขาจะใส่แบบใบนี้สี่ใบนี้สี่กันมัน ใส่ไม่ได้ประเทศไทยใส่ไม่ได้นะประเทศไทยใส่แค่สองสองแล้วก็สองนะครับ อันนี้คือการ์ดที่โดน restrict เนาะสามใบนะฮะ แล้วก็ตามมารยาทการเล่นการ์ด เวลาเราเราฝั่งตรงข้ามลำมือลำ call board อะไรอย่างนี้เราฝั่งตรงข้ามจะตีแล้วเอ้ยก่อนตีนะก็สมมตินี่คือมือเราสามใบนะครับผม เราเราปกติแบบเราก็สับการ์ดอย่างเงี้ย สับการ์ดสับสับการ์ดกันอย่างเงี้ยมันเสียมารยาทนะผม ซึ่ง มารยาทปกติคือให้วางคว่ำการ์ดไว้ตรงสนามเราแล้วก็รอฝั่งตรงข้ามลำมือให้เสร็จลำลำลำไปนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อกำลังใจในการทำ deck profile ทำอะไรต่อไปของผมนะฮะโอเค สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม อืม